สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ต้อนรับความร้อนแรงประจำเดือนเมษายนนี้ ด้วยการอัปเดตวงการเครื่องเล่นเพลงกันหน่อย ซึ่งช่วงนี้ครับหลายแบรนด์เริ่มเปิดตัวเครื่องเล่นเพลงรุ่นใหม่ๆออกมาให้เราได้เห็นกันบ้างแล้ว ในเทปนี้จะมีอะไรอัปเดตให้เราได้ดูกันบ้าง เรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย ส่วนใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารอัปเดตจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปอัปเดตด้วยกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ FiiO แบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ล่าสุดครับทาง FiiO ได้เปิดตัว FiiO เอ็ม ยี่สิบสาม เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงรุ่นแรกที่เปิดตัวในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยรายละเอียดของตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องจะใช้ชิป DAC คุณภาพจากทาง เอ เค เอ็ม ในรหัส เอ เค สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง อี คิว และชิป เอ เค สี่ สี่ เก้า เก้า อี เอ็กซ์ โดยจะทำงานคู่กับชิป แอม ที เอช เอ็กซ์ Triple A เจ็ดสิบแปด Plus ที่เขาจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ พี ซี เอ็ม สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี สองห้าหก แถมยังรองรับการถอดรหัส เอ็ม คิว เอ ถึง แปด เอ็กซ์ โดยงานนี้ครับทาง FiiO ได้เลือกใช้ ซี พี ยู จากทาง Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ โดยจะมีแรมในตัวเครื่องขนาด สี่ กิกะไบต์ และหน่วยความจำในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์ แถมยังรองรับ Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์เลยทีเดียว โดยตัวเครื่อง เอ็ม ยี่สิบสาม ครับจะรองรับการใช้งานแบบ Desktop Mode ที่ให้กำลังขับสูงสุดถึง พัน มิลลิวัตต์ใช้งานไร้สายได้แบบสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ โดยจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณ codec ไม่ว่าจะเป็น เอ พี ที เอ็กซ์ เอส บี ซี เอ เอ ซี และ แอล แดก รองรับการปรับ gain ได้ถึง ห้า ระดับ โดยในส่วนของการออกแบบครับ ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว รวมไปถึงช่องสัญญาณหูฟังขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตร และแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร เชื่อมต่อการใช้งานและชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี Type C แถมยังรองรับการใช้งานในรูปแบบ ยู เอส บี แดก ได้อีกด้วย โดยงานนี้ครับทาง FiiO ได้วางจำหน่าย FiiO เอ็ม ยี่สิบสาม ไว้ สอง แบบ ได้แก่ แบบตัวเครื่องวัสดุอลูมิเนียมอลลอย และตัวเครื่องเงาวาวสแตนเลสสีเงิน โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม หากเพื่อนๆสนใจครับ สามารถสอบถามรายละเอียดจากทีมงานเรา Holysai ได้เลยนะครับแล้วมาถึงกันอีกหนึ่งแบรนด์ผู้ผลิตเครื่องเล่นเพลงระดับ high-end อย่าง Cayin ที่ล่าสุดได้เปิดตัว Cayin เอ็น สาม Ultra เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงสุด high-end ตัวล่าสุดจากทาง Cayin ในช่วงปีนี้ และยังคงคอนเซปต์การใช้หลอดแอมป์ภายในตัวเครื่อง โดยงานนี้ครับทาง Cayin ได้เลือกใช้หลอดแอมป์คู่ เอ็น โอ เอส Raytheon เจ เอ เอ็น หกสี่หนึ่งแปด ที่จะให้แนวเสียงสุดคลาสสิก feeling Analog โดยภายในตัวเครื่อง เอ็น สาม Ultra ครับจะมาพร้อมกับชิป DAC คุณภาพจากทาง เอ เค เอ็ม ในรหัส เอ เค สี่ สี่ เก้า สาม เอส เป็นชิป DAC ที่กินพลังงานน้อย และมีสัญญาณรบกวนที่ต่ำ โดยจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ พี ซี เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง โดยงานนี้ครับทาง Cayin ได้เลือกใช้ ซี พี ยู จากทาง Qualcomm ในรุ่น Snapdragon สี่ สองห้า ตัวเครื่องมาพร้อมกับช่องสัญญาณครบครัน ไม่ว่าจะเป็นช่องสัญญาณแบบมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตร แบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ซึ่งสามารถกำหนดค่าการใช้งานเป็น phone out หรือ Line out ได้อีกด้วย รวมไปถึงช่อง ยู เอส บี Type C โดยในส่วนของการออกแบบครับ ตัวเครื่องขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี วัสดุอลูมิเนียมอลลอย โดยตัวเครื่องจะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส เอช ดี ขนาด สี่จุดหนึ่ง นิ้ว ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบ ยู ไอ ที่ทาง Cayin ได้ทำการพัฒนาภายใต้ base การทำงานของ Android ทำให้ใช้งานได้ง่าย และในตอนนี้ครับทางเรา Holysai ได้เปิดรับ Pre-order แล้ว หากเพื่อนๆสนใจครับสามารถแวะมาสอบถามรายละเอียดกับทางเรา Holysai ได้เลยนะครับ เรามาอัปเดตกันต่อกับเครื่องเล่นเพลงจากทาง HiBy ในรุ่น HiBy อาร์ สี่ ถือได้ว่าเป็นการออกแบบที่ฉีกแนวจากรุ่นเดิมๆอย่างมาก ด้วยคอนเซปต์ New Generation Audio Evangelism ด้วยการดีไซน์ตัวเครื่องสุดล้ำ แนว cyberpunk โลกอนาคต โดยทาง HiBy ครับได้เลือกใช้ชิป DAC จากทาง Sabre ในรหัส อี เอส เก้าศูนย์หนึ่งแปด ซี สอง เอ็ม แบบ สี่ ทิศทาง แถมยังเลือกใช้ชิป ซี พี ยู จากทาง Qualcomm ในรุ่น Snapdragon หกหกห้า ที่เรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดณเวลานี้ โดยจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ที่เรียกได้ว่ารองรับการโหลดแอปพลิเคชันสำหรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่ ตัวเครื่องมาพร้อมแรมขนาด สาม กิกะไบต์ และหน่วยความจำอีก สามสิบสอง กิกะไบต์ โดยตัวเครื่องจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบสัมผัสขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว รองรับการถอดรหัสสัญญาณระดับ พี ซี เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี สองห้าหก ภายในใส่แบตให้แบบจุๆ ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการเชื่อมต่อไร้สายไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi และ Bluetooth ห้าจุดสอง รวมไปถึงระบบ HiBy โอ เอส ที่จะรองรับการใช้งานอย่าง Bit Perfect แถมตัวเครื่องยังเป็น แอมป์ Class A ที่สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้เป็นอย่างดี แถมยังรองรับ เอ็ม คิว เอ ระดับ สิบหก เอ็กซ์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆของ HiBy อาร์ สี่ โดยจะมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดจากทางเรา Holysai ได้เลยนะครับ เรามาทิ้งท้ายกับเครื่องเล่นเพลงอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจากทาง Shanling ในรุ่น Shanling เอ็ม ห้า Ultra เครื่องเล่นเพลงระบบ N-Touch เป็นระบบปิดที่ทาง Cayin ได้ทำการพัฒนาขึ้นมา โดยทาง Cayin ครับเขาได้เลือกใช้ชิป DAC สองตัวจากทาง เอ เค เอ็ม ในรหัส เอ เค สี่สี่เก้าเก้า อี เอ็กซ์ และ เอ เค สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยในส่วนของภาคแอมครับเขาใช้ชิปแอมจาก Texas Instruments แบบคู่ในรหัส ที พี เอ หกหนึ่งสองศูนย์ เอ โดยในตัวเครื่องครับเขาจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณในระดับ พี ซี เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ตัวเครื่องมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi และ Bluetooth ห้าจุดสอง ที่จะรองรับการถอดรหัส codec ไม่ว่าจะเป็น เอ พี ที เอ็กซ์ เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี เอ เอ ซี เอส บี ซี และ แอล แดก ตัวเครื่องมาพร้อมช่องสัญญาณหูฟังมาตรฐานขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร และแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร รวมไปถึงช่อง ยู เอส บี Type C ที่รองรับการชาร์จไฟ แถมยังสามารถใช้งานในรูปแบบ ยู เอส บี แดก ได้อีกด้วย ซึ่งตัวเครื่องครับจะให้กำลังขับสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิวัตต์ โดยจะวางจำหน่ายในช่วงกลางเดือนเมษาที่จะถึงนี้หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดจากทางเรา Holysai ได้เลยนะครับ โดยรวมนะครับ เครื่องเล่นเพลงทั้ง สี่ รุ่น มีจุดเด่นที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น FiiO เอ็ม ยี่สิบสาม ที่รองรับการใช้งานในรูปแบบแอมป์ตั้งโต๊ะ แถมยังมีกำลังขับสูงสุดถึง หนึ่งพัน มิลลิวัตต์ หรือจะเป็น Cayin เอ็น สาม Ultra ที่ชูจุดเด่นความเป็นอนาล็อกและให้เนื้อเสียงที่หวานฉ่ำในรูปแบบของแอมป์หลอด รวมไปถึง hibyr4 ที่โดดเด่นในเรื่องของการออกแบบที่สุดล้ำ และค่าตัวที่ถูกที่สุดและ shanling เอ็ม ห้า Ultra เครื่องเล่นเพลงระบบปิดที่ให้กำลังขับสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิวัตต์ เรียกได้ว่าเครื่องเล่นเพลงในแต่ละรุ่นมีจุดเด่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการอัปเดตเครื่องเล่นเพลงรุ่นใหม่ล่าสุดทั้ง สี่ เครื่องในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และหากมีการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของเครื่องเล่นเพลง ทางเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงเทปรีวิวที่เราจะจัดให้เพื่อนๆอย่างเต็มที่แน่นอน อย่าลืมติดตามกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่กับการอัปเดตข่าวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ